สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจ๊กอีกแล้วที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับ วันนี้เป็น เมนูเนื้อทอดที่แสนง่ายสูตรเป๊ะรับรอง อร่อย ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรมากมายเลยครับก็เดี๋ยวเริ่มเลยส่วนผสมจะมีเนื้อนะครับโจ๊กใช้เนื้อติดมัน เพราะว่าส่วนตัวชอบ ส่วนนี้เนาะ2 ขีด นี่นะครับขนาด200 กรัม สัดส่วนเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะไปทำทานเองแล้วทำปริมาณที่เยอะกว่านี้คือ เนื้อเนี่ย2 ขีดต่อน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ ถ้าใช้เนื้อ4 ขีดก็น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ เนี่ยครับเป็นสัดส่วนขยับไปแต่เราเริ่มเลยดีกว่าก็เนื้อนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นไว้ชิ้นประมาณนี้ นี่ครับความหนาของชิ้น แล้วก็น้ำปลานะครับเดี๋ยวโจ๊กหาถ้วยสำหรับคลุกนิดนึง อันนี้แล้วกันครับ ก็ ใส่เนื้อลงไปก่อนเลย แล้วก็น้ำปลานะครับ1 ช้อน คลุกเคล้าให้เข้ากันมันจะเค็มพอดีครับไม่เค็มเกิน สูตรนี้จะเอาไปตากแดดสักพักหนึ่งก็ได้นะครับแต่สำหรับโจ๊กไม่ครับ คือเป็นสูตรแบบว่าเวลาอยากกินเนื้อทอดเนาะเราก็จะหมักแล้วก็ทอดเลยง่ายๆ ก็จะหมักไว้2 ชั่วโมง ให้ความเค็มซึมเข้าเนื้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทอดกัน โอเคเดี๋ยวโจ๊กขอไปหมักก่อนนะฮะ ครับผมเพื่อนๆตอนนี้น้ำมันพร้อมแล้วนะครับวิธีทอดก็คือ น้ำมันร้อนแต่ไฟกลางนะครับ นี่ครับเนื้อที่โจ๊กหมักเอาไว้ก็เอาลงไปทอดเลย ตอนเราลงไปทอดก็จับแผ่ๆนิดนึงพอดีพอเราหมักไว้อะครับมันจะเกาะเป็นก้อนๆเนาะ น้ำมันร้อนไฟกลางนะครับย้ำ เนี่ยฮะน้ำมันร้อนไฟกลางจะเป็นแบบนี้ก็คือ ตอนแรกน้ำมันมันจะร้อนมากแล้วเราใช้ไฟกลางตั้งจนน้ำมันร้อนมากๆนะครับพอเราวางลงไปเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ใน อุณหภูมิที่พอเหมาะหลังจากที่เราใส่เนื้อลงไปแล้วนะฮะ วิธีทอดคือทอดให้สุกทีละข้างเลยนะครับ โอเคตรงนี้คงต้องรอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวมารอดูตอนที่มันสุกข้างหนึ่งแล้วโจ๊กกลับเลยก็ได้ครับจะได้ไม่เสียเวลา ครับเพื่อนๆตอนนี้เนื้อด้านล่างโจ๊กสุกแล้วนะครับคือเราจะไม่ทอดนานนะครับสูตรนี้เราจะทอดให้พอสุกไม่งั้นเนื้อมันจะแข็งเนาะ เพื่อนๆคงเคยทานเนื้อทอดที่มันแข็งๆไม่โจ๊กไม่ค่อยชอบแบบนั้นโจ๊กชอบเนื้อที่มันยังนุ่มๆหน่อยแล้วข้างนอกมี เกรียมๆหอมๆหน่อย นี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะกลับ ด้านนี่เลย คือทอดไม่นานนะครับใช้ไฟกลางๆแล้วก็ทอดใช้เวลาแป๊บเดียว ใกล้จะได้ทานแล้วครับอีกนิดเดียว อารมณ์มันจะเหมือนเนื้อทอดที่เขาขายเป็นขีดๆเป็นกิโลเวลาเราไปเดินตามตลาดนะครับ ประมาณนั้นเลยมันจะไม่ใช่เนื้อแดดเดียวที่แข็งๆแห้งๆแล้วมาทอดนะฮะ โอเค ตอนนี้ชิ้นเล็กๆสุกแล้วนะครับเดี๋ยวโจ๊กตักชิ้นเล็กๆออกก่อน นี่ครับ มันมีชิ้นเล็กๆเศษๆ ที่หั่นไม่เข้าพวก ชิ้นใหญ่ๆก็เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ให้มาสุกถึงข้างใน แค่นี้เองครับง่ายๆน้ำปลาอย่างเดียวครับ จริงๆก็คิดว่ามันมีส่วนผสมเยอะแต่พอดี ได้คุยกับคนที่เขาขายที่ตลาดนัดแล้ว ร้านอยู่ข้างๆกับเพื่อนที่รู้จักไปดูมาเฮ้ยเขาก็หมักแค่นี้เองเนาะแต่เวลาเขาทอดมันหอมมาก นี่นะครับ สุกละ เราจะไม่ทอดจนมันแข็งนะฮะเราเอาแค่สุกพอ ประมาณนี้เลยแล้วเราก็ตัก ออกมา กรองน้ำมันไว้สักครู่หนึ่ง ประมาณนี้เลยครับปิดไฟ เห็นกันไหมเอ่ย กลัวจะไม่ชัดเดี๋ยวจบโฟกัสให้นิดนึง นี่ครับ เนื้อทอดน้ำปลาง่ายๆ ส่วนผสมก็คือน้ำปลากับเนื้อแล้วก็น้ำมันสำหรับทอด ก็คือส่วนผสมนะครับเทคนิคเลยก็คือ เนื้อ200กรัมหรือ2ขีดน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ แล้วก็หมักไว้สัก2ชั่วโมงให้มันซึมเข้าไปในเนื้อนิดนึง ตั้งน้ำมันใช้น้ำมันเยอะหน่อยแล้วก็ ตั้งไฟกลางรอจนน้ำมันร้อนนะครับมีควันขึ้นมีอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็เอาเนื้อลงไปทอดทอดให้สุกทีละข้าง ข้างแรกจะใช้เวลานานกว่าข้างที่2จะใช้เวลาสั้นกว่าเท่านี้เองครับง่ายๆ ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราต้องไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับ จะหาวิธีทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนบ่อยๆสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ